สวัสดีครับทุกคนโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาเปิด แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตพรีเมียมกับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตแพลตินัมสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินนานๆแล้วกลับมานะครับแพ็คการ์ดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ครูเดทฮันเตอร์พิวด้วยนะ ส่วนจี้นะครับมีโอกาสที่จะได้พวกไบเกอร์กระต่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่ามันมีโอกาสที่จะได้อะไรบ้างนะครับผม มานะ แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตพรีเมียมนะครับ มีโอกาสที่จะได้โซฟีนักจัดดอกไม้ 25 เปอร์ไวนาเดีย 28.8 เปอร์สโนควินอิซาเบล 8 เปอร์ ควินอิซาเบลสีเลือด 27 เปอร์อีโวนาโอมิ 3 เปอร์อีโวเลวันเทียน 4 เปอร์ อีโวเพกทิสเบล 2 เปอร์ อีโวผีเสื้อสมุทร 0.9 อีโวเอลลิน 0.5 อีโวคิวด้า 0.2 อีโวลิลลี่ลองก้า 0.3 อีโวเดท 0.1 อีโวโคร 0.1 อีโวฮันเตอร์พิว 0.1 นะครับ เดี๋ยวหาตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางแพลตินัมหาเจอแล้วนะครับ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตแพลตินัมนะครับ มีโอกาสที่จะได้มีจอมปึ้ง 19 เปอร์สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน 40.25 เปอร์ การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ 32 เปอร์ โล่พิทักษ์ราชาที่สุดเนเทศ 3.5 เปอร์ บ้านโล่ป้องกัน 1.5 เปอร์ และเปิดน้ำขุนเลกา 2.5 ไพ่ทาโร่ซูเปอร์เดมชั่น 0.3 เห็ดลูกโป่ง 0.5 ไบเกอร์กระต่ายชมพู 0.15 ไบเกอร์กระต่ายดำ 0.1 หมวกไบเกอร์กระต่าย 0.2 นะครับ ไป เราไปเปิดกันไอ้นี้แรกนะครับไอ้นี้แรกนะ นี่นะ ตัวละครสุดฮิตพรีเมียมนะ1 2 3นะครับ3นะส่วนจี้ก็3นะครับ มัน อาจจะสลับกันนะมาเปิดเลยนะ โหไหม อีโวนาโอมินะสนุควีนอิซาเบล อะไรเอ่ย อีโวเอลลินอุ้ย <laughs> เท่าไหร่เนี่ย 0.1 เปอร์ป่ะ เอาเรื่องอยู่นะถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ได้นี่ มีกำลังใจเล่นเลยนะเนี่ย ถ้าทำอีเวนต์นี่หมดหลายเพชรเลยเนี่ย ถ้าแจกเนี่ยกลับมาเล่นกันเถอะทุกคน คนที่เลิกไปกลับมาเถอะกลับมาเถอะ ส่วนจี้ไม่ได้ของดีเลยนะ มาต่อที่ ID ที่2นะครับผม ID ที่2จะได้เลยเนาะเปิดเลยนะ โซฟีนักจัดดอกไม้ ไวนาเดีย โซฟีนักจัดดอกไม้ไอ้ ID สองเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้การ์ดดีนะ ดีมั่ง การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนโอ้โหจี <laughs> ID สองเนี่ย ได้ของไม่ดีเลยนะครับผม มาต่อที่ ID สามนะครับผม ID ที่สามจะได้อะไรเนาะเปิดเลยนะ โซฟีนักจัดดอกไม้ โซฟีนักจัดดอกไม้ โซฟีนักจัดดอกไม้เจีย อุ้ยระเบิดน้ำเลกา อ้าวพอเล่นได้เลยนะเนี่ย การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ ID ที่สามได้การ์ดไม่ดีแต่ได้จี้พอเล่นได้นะครับผม มาต่อที่ ID ที่สี่นะครับผม ID ที่สี่ได้อะไรเนาะ นะ วินอิสเบลสีเลือด ไวนาเดีย ไวนาเดีย ดีมากนะครับ สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน การ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ เฮ้ย หมวก biker ก็ตาย <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ID ที่สี่เนี่ย ได้การ์ดไม่ดีเลย แต่ได้หมวกพอเล่นได้อยู่นะครับผม มาต่อที่ ID ที่ห้านะครับผม ID ที่ห้าจะได้อะไรเนาะ ไว้นาเดีย อุ้ย อีโวผีเสื้อสมุทรอูการนี่ก็พอเล่นได้นะ อะไรเอ้ย ซูฟีนักจัดดอกไม้ อิ่มนะ หมุดบัญชีแลกเปลี่ยน หมีจอมบึ้ง อะไรเอ้ย หมุดบัญชีแลกเปลี่ยนID ที่ห้าเนี่ย ได้การ์ดพอเล่นได้อยู่นะส่วนจี้ไม่ได้ของดีเลยนะครับผม มาต่อที่ ID ที่หกนะครับผม ID ที่หกจะได้อะไรเนาะเปิดเลยนะ ไวนาเดีย เอ้ยไวนาเดียนี่ออกง่ายแฮะ วินอิสเปลสีเลือด โซฟีนักจัดดอกไม้โอ้โห ID ที่6เนี่ย ได้การ์ดไม่ดีเลยนะ ไอจี้ดีด้วยปะ ว่าจี้ก็โอ้โหจี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะ ท้ายนะ โอ้โห ID ที่6ไม่ได้ของดีเลยนะครับผม มาต่อที่ ID ที่7นะครับ ID สุดท้ายแล้วนะ ID สุดท้ายจะได้ของดีไหมนะอีโวนาโอมิ ไวนาเดีย ไวนาเดียแหม ID ที่7นี่ การ์ดก็พอเล่นได้นะครับก็พอเล่นได้ จี้เนี่ยจะได้ของดีไหมน้อ จี้การ์ดเชิญปาร์ตี้2อันละ3อันเลยไหม โอ้โหสมุดบัญชีแลกเปลี่ยน ID ที่7ก็ไม่ได้ของดีนะครับ อ่ะ ใครที่ อยากจะกลับมาเล่นหรือเป็นผู้เล่นใหม่นะครับขอให้โชคดีกับการสุ่มนะรีบๆมาเล่นกันนะครับก่อนนะครับรีบมาเล่นก่อนวันที่ 11 มิถุนายนนะครับผมรีบๆมากันนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย